งามๆ กันเลยครับผม ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องป้องปายเข้าสู่ช่องวิถีไทบ้าน ESAN STORY ครับ วันนี้พาพี่น้องมาเลาะโคกหาเก็บหน่อไม้ไร่ครับ ปลายฤดูกาลแล้วนะครับ ไปลุ้นไปชมนำกันครับว่าจะมีหน่องามๆ ให้ได้เก็บบ่ หน่อยหลายปานใด ลุ้นชมนำกันไปเรื่อยครับผม เริ่มต้นที่จุดนี้ครับ โอ้ มีหน่องามอยู่ครับนี่ ถึงจะหน่อบ่ใหญ่แต่ว่าก็ถือว่าเป็นหน่อที่งามครับ สำหรับหน่อไม้ไร่ ปลายฤดูกาลแล้วนะครับ หน่อแรกครับผม นี่อีกหน่อหนึ่งครับนี่ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ นี่ครับ นี่ สองหน่อแล้วครับผม ก็หน่อสั้นครับ หน่อนี้ครับ มาเจอมีดจิ้ม หักก็เลยครับ นี่ส่วนปลายครับนี่ ช่วงแรกครับผม แล้วลุ้นกันไปเรื่อยครับ อีกหน่อหนึ่งครับผม หน่อน้อยนะครับ แต่ว่าถือว่าเป็นหน่อที่งามนะครับ เพราะว่าช่วงปลายฤดูกาลนะครับ กับการหาหน่อไม้ไร่ครับผม หน่อนี้ครับ หน่อยาวครับ หากยาว ไปฮ้อนเอาส่วนอ่อนตามบ้องได้อีกนะครับผมนี่ ถือว่าเป็นหน่อที่งามอยู่ครับ หน่อนี้ก็งามครับผม หนึ่งหน่อครับ เติมกันไปเลยครับ หน่อสั้นครับ โอ้ งามนะครับนี่ หน่อสั้นครับ ของหน่อสองหน่อนะครับ เติมกันไปเลยครับผม ยาวนะครับ แต่ก็ยาวนะ ไปฮ้อนเอาส่วนอ่อนตามบ้องนะครับ หน่อสั้นครับ หน่อสั้นครับเนี่ย หน่อหนึ่งครับ เอามีดจิ้มไว้ละ โอ้ งามนะครับนี่ งามๆ เลยครับ นี่ส่วนที่เป็นแหนงครับ แหนงงามดีอยู่ครับ หน่อยาวครับ จุดนี้ครับ เอามีดจิ้มไว้แล้วครับเนี่ย แหนงนิดหน่อย อันนี้บ่ได้ครับ แต่ว่าได้หน่อนี้ครับ อีกสองหน่อครับ โอ้ งามๆ เลยครับ งามๆ กันเลยครับผม อย่า ต้มก็แซ่บ แกงก็แซ่บครับ หน่อไม้ไร่ครับ หน่อนี่ก็งามดีอยู่ครับ ถึงสิบ่ใหญ่แต่ว่าก็ถือว่าพอได้ตึงกันไปเลยครับ นี่ก็พอได้อยู่ครับ อีกหนึ่งหน่อครับ ตึงกันไปเรื่อยครับ เบิ่งบ่ดีครับ ตอนแรกนึกว่ามันหน่อที่มันเน่านะ มีดตีเบิ่ง หน่อสดดีอยู่ครับผม งามๆ ครับ อีกหน่อหนึ่งครับ หน่อน้อยๆ งามดีอยู่ครับ นี่ พอได้ปอกต้มปอกแกงครับ แหนงนะครับ เกิดข้างๆ หน่อที่เคยหักเคยตัดแล้วนะ งามๆ ครับ หน่อน้อยๆ ครับ ครับผม มื้อนี้เข้าป่าหน่อไม้ไร่ครับ มาเลาะหาหน่อไม้ไร่ปลายฤดูกาลนะครับ เอาไปต้มไปแกงครับ มื้อนี้ก็ได้พอแกงอยู่ครับนี่ ได้จะแกงน้อยๆ อยู่ครับ หน่องามๆ ก็พอมีครับนี่ ส่วนมากจะเป็นหน่อน้อยๆ นะครับ แต่ว่าหน่องามก็พอได้อยู่ครับนี่ อย่างเช่นนี้ครับ พอได้ไปแกงครับ ได้แกงน้อยอยู่นะครับนี่ พอได้แล้วมื้อเลยเว็นนะครับผม ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่องน้อยช่องนี้ กับช่องวิถีไทบ้าน ESAN STORY นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำกันแล้วกันครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ